สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tree of Savior M อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง สอง Arena ในเซิร์ฟเวอร์ Japan หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูระบบ Arena นะครับว่าเขานิยมเล่นอาชีพอะไรมากที่สุดนั่นเองนะครับ และผมจะอธิบายเกี่ยวกับการ Mix Class หรือว่า Custom Class ด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยไป สำหรับคอนเทนต์ Arena นะครับ หรือว่า พี วี พี นะครับ จะปลดล็อกตอนเลเวล เจ็ดสิบ เลยนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงหัวข้อตรงนี้ครับ ทางด้านซ้ายล่างสุดนั่นเองครับ นี่จะเป็นรูปแบบนี้นะ กดเข้าไป ดูทางด้านขวากันก่อนครับ ด้านขวานี่คือเลเวลตัวละครของผมนะครับ แล้วผมก็จะมีทหารรับจ้างนะครับ สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับ รวมไปถึงตัว fairy นะครับ สาม ตัว ขอเรียกเป็น fairy แล้วกันนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอันดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ยาวไปถึง อันดับร้อยไหม ไม่แน่ใจเลือกดูก่อน น่าจะร้อยนะครับ อ่า เก้าสิบ อ่า top เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนใหญ่เขาเล่นอาชีพอะไรกันนะครับ เอาสัก top ยี่สิบ แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่อันดับหนึ่งกันก่อนนะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นอาชีพธนูนะครับ อันดับสองนี่คือพระ อันดับสามธนู อันดับสี่ผมไม่แน่ใจสัญลักษณ์นี้นะครับ แล้วก็จะมีพระ มี swordsman มีพระ มี mage ด้วยนะ จริงๆมันก็ค่อนข้างเฉลี่ยกันนะครับ อันนี้เป็นแอสนะครับ สัญลักษณ์ที่ผมจำไม่ได้ว่าอาชีพอะไรนะครับ เป็น mage โอเค อ่ะ ดูคร่าวๆนะครับ เหมือนจะธนูเยอะนะ อ่า ธนูค่อนข้างเยอะ ไล่มาก็จะเป็นพระ swordsman นะครับ ทีนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ ว่าทำไมผมถึงเรียกว่าธนูพระหรือว่า swordsman นะครับ เดิมทีเกมนี้นะครับ เมื่อเราเลือกอาชีพต้นมานะครับ จะมีคลาสให้เราเปลี่ยนถึง สี่ คลาสด้วยกันนั่นเองนะครับ ในแต่ละสายอาชีพ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆเลือกอาชีพ swordsman มาเบื้องต้นใช่ไหม จะสามารถเปลี่ยนได้ สี่ คลาสด้วยกันนะครับ อย่างตอนนี้ผมเล่นเป็น Murmillo นะครับ อ่า ก็จะเปลี่ยนเป็น Peltasta ได้นะครับ แล้วก็ไล่มาเป็น Highlander แล้วก็ไล่จะเป็น swordsman นั่นเองนะครับ สามารถสลับคลาสสลับสายได้อิสระเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาดูที่ด้านซ้ายของจอครับ ที่เป็นลูกศรซ้ายขวานะ กดตรงนี้ เนี่ย ตอนนี้ผมเป็น Murmillo นะครับ จะเป็นรูปหมวกอัศวินเห็นป่ะ อ่ะถ้าเป็นรูปหลักก็เป็น Swordsman เนี่ยเปลี่ยนได้เลยเห็นปะเนี่ยรูป skill มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับอ่ารูปที่เป็นโล่นี่ก็เป็นเพอร์ซต้าครับเห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนสายได้อย่างอิสระนะครับนี่คือความสนุกของเกมนี้นั่นเองนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนกลับเป็นเมอร์มิโลก่อนแต่เริ่มต้นครับเราจะไม่สามารถเล่นหลายสายได้นะเราต้องเลือกสายเดียวก่อนครับนั่นก็เพราะว่าเราต้องอัพ skill นะครับมาให้ถึง rank ที่เจ็ดก่อนนะครับคือเอาให้สุดก่อนนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่ skill นะครับมันจะมีจุดหยดน้ำนะครับบาง skill เนี่ยอาจจะมีถึงห้าจุดนะครับบาง skill อาจจะมีแค่หนึ่งจุดนะครับแต่ว่าหลักๆนี้แต้ม skill ในเกมนี้นะครับมันจะไม่ใช่แค่แต้ม skill นะ มันจะมีลักษณะและเป็นเอกลักษณ์ด้วยครับจะอยู่ทางด้านบนเห็นไหม เนี่ยเป็นพวกดอกกุหลาบนะครับเป็นพวกดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกคริสตัลนะครับซึ่งแน่นอนว่า skill แต่ละ skill นะครับใช้แต้มลักษณะในการอัพเนี่ยไม่เหมือนกันอีกด้วยครับซึ่งแต้ม skill ตรงนี้ครับจะสามารถหาได้จากบอสประจำวันนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ไม่เหมือนกันนั่นเองครับทำให้ในช่วงแรกนะครับเราต้องเล่นสายเดียวไปก่อนนะครับนั่นก็เพราะว่าช่วงแรกนะครับเราต้องเล่นสายเดียวให้ตันถึง rank เจ็ดก่อนนะครับถึงจะเพิ่มเป็นสายที่สองหรือว่าสายที่สามได้นั่นเองนะครับทีนี้กลับมาดูที่ arena อีกครั้งครับเดี๋ยวผมจะพาไปส่องตัวละครนะครับสัก top สิบแล้วกันนะครับอ่ะดูที่อันดับหนึ่งก่อนครับธนูเนาะโอ้โห ต้องบอกว่าของสุดมากๆนะครับขอบทองนะ เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับอ่ะสังเกตได้ว่าขอบทองเนี่ยมันจะมีขอบแบบเป็นขอบหนาขอบบางด้วยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของการตีบวกด้วยนะครับแล้วก็มี level item นะครับแล้วก็จะมีสีของเลเวลด้วยนะเออแล้วก็จะมีดาวด้วยคือมันค่อนข้างละเอียดนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสีไหนดีสุดแล้วก็ไม่แน่ใจว่าระดับไหนนะครับเลเวลเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะไปไกลแล้วนะครับสำหรับ patch ปัจจุบันของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่เนี้ยบอกเลยว่าขอบทองนี่คือน่าจะสุดในตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านขวาครับมันขึ้นอยู่กับ meta นั้นๆนะเพราะว่ามันจะเป็นทหารรับจ้างใส่ได้สี่ตัวใช่ไหมแล้วก็จะมี fairy อีกสามตัวนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า meta ณ patch นั้นๆนะครับเขาเล่นตัวอะไรเราต้องเปิดกาชาหาตัวอะไรมันก็ค่อนข้างจะ มีส่วนในการแพ้ชนะด้วยนะสำหรับทหารรับจ้างเนี่ยมันค่อนข้างเก่งเลยนะครับและสามารถอัดเลเวลได้สูงมากๆเลยเท่ากับผู้เล่นเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทหารรับจ้างเนี้ยเลเวลถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเลยนะครับแต่ว่า fairy อะเลเวลมันจะไม่เยอะนะมันจะได้แค่เลเวลสิบนะครับแล้วก็จะมีขั้นเจ็ดนะอันนี้คือสุดแล้วนั่นเองนะครับส่วนทางด้านขวานี่คือสำคัญเลยครับมันคือการ mix class นั่นเองนะครับหรือว่าการผสม skill ระหว่างคลาสนั่นเองนะครับหมายความว่าไงข้างต้นเมื่อกี้ผมบอกมาแล้วใช่ไหมว่าอย่างเพื่อนเลือกอาชีพ Swordsman มาใช่ป่ะก็คือนักดาบเพื่อนๆก็สามารถเป็น Highlander ก็ได้เป็น Murmillo ก็ได้เป็น Peltasta ก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆเลเวลเจ็ดสิบนะครับเพื่อนๆจะสามารถ mix class หรือว่า custom class ได้นั่นเองนะครับคืออะไรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูก่อนเมื่อเลเวลเจ็ดสิบนะครับจะมีหัวข้อ Mix class ขึ้นมาครับ หรือว่าเราสามารถเลือก skill นะครับ แต่ละคลาสเนี่ยมา mix หรือว่าผสมนะครับ เป็นคลาสใหม่ที่เราสามารถ custom เองได้นั่นเองครับ หมายความว่าเราสามารถเลือก skill อะไรก็ได้นะครับ ในคลาสอื่นมาผสมกันนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นคลาสใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับ นั่นก็หมายความว่านอกจาก item นะครับ ทหารรับจ้าง fairy นะครับ ยังเกี่ยวข้องกับ skill ที่เราจัดมาด้วยนั่นเองครับ หรือว่าการ mix class นะครับ จะทำให้เกมนี้เนี่ยมีความสนุกนะครับ แล้วก็มีการปรับสมดุลได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ หลักๆก็ขึ้นอยู่กับ skill play ผู้เล่นด้วยจากการ mix class ตรงนี้นั่นเองนะครับ มาดูอันดับสองกันบ้างครับที่เขาเล่นพระ โอ้โห แฟชั่น dark มากๆครับ มีขอบทองเหมือนกันนะ เออ แต่ว่ามีขอบนงขอบแดงด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าขอบทองหรือว่าแดงดีสุดนะ แต่ดูจากอันดับหนึ่งน่าจะทองดีสุดหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ของก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนทหารรับจ้างก็มีเหมือนกันบ้างนะครับ อันนี้คือเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ ในส่วน fairy ก็เลเวลสิบแล้วก็เจ็ดดาวนะครับ เหมือนกันนะ อันนี้คือ mix skill ที่เขาเรียงเอาไว้นะ อันนี้ผมก็ยังทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในส่วนของ mix class ให้ที่หลังแล้วกันนะครับ เพราะว่า detail มันค่อนข้างละเอียดนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอันดับสามกันบ้างครับ เป็นธนูเหมือนกันนะ อ่า มีของทองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะน้อยกว่านะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ทหารรับจ้างก็มีคล้ายกันบ้างนะครับ fairy ก็มีคล้ายกันบ้างนั่นเองนะครับในชุดน่ารักมากเลยสำหรับ skill อันดับสามนะครับ จะเหมือนกับอันดับหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดนะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็จะมีอันเนี้ยไม่เหมือนนะครับ แล้วก็มีอันแรกไม่เหมือนนะครับ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายที่ที่ไม่เหมือนนั่นเองนะครับ หมายความว่าก็มีความคล้ายคลึงกันบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนซะทั้งหมดนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูอันดับสี่กันบ้างครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาชีพอะไรนะจำสัญลักษณ์ไม่ได้นะครับ อ่า มีของทองเหมือนกัน ผมว่าของทองน่าจะดีสุดนะ ที่เป็นกรอบทองหนาๆนะครับ อ่า ในส่วนทหารรับจ้างนะครับ ก็คล้ายๆกันนะคะ fairy ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ โอ้ background ค่อนข้างสวยนะ โอ้ skill นี้ผมไม่คุ้นนะ น่าจะเป็นสายเพกด็อกเตอร์หรือเปล่าเนี่ยมี skill ปืนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ดูไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอข้ามอันดับห้าเลยครับ เดี๋ยวมาดู swordsman กันบ้าง โอ้ อันนี้คือชุดนอนเรียบง่ายนะครับ มีของแดง มีของทองเหมือนกันนะครับ ในส่วนของทหารรับจ้างนะครับ กับ fairy สังเกตเลยว่าส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้คือ preset skill ที่เขา save นะครับ นี่มีของเมอร์เมโลด้วยนะครับ ผมจำรูปได้ อันนี้คือแบบใส่หมวกนะครับ เป็นเมอร์เมโลเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดโล่นี้น่าจะเป็นของเพลซัตตานะครับ ที่เหลือจำไม่ได้ครับรูป skill นะครับ อันนี้ดูคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ มาดูอันดับสิบกันบ้างครับ mage เนาะ โอ้โห ชุดน่ารักมากนะครับ มีของทองเหมือนกันนะ โอ้ มีขอบหนานะครับ สามชิ้นเลยนะครับ ในส่วนของทหารรับจ้างนะครับ กับ fairy อย่างที่บอกไปนะ คล้ายๆกันนะ ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน ที่แน่คือทหารรับจ้างมีตัวนี้นะครับ ส่วน fairy น่าจะเหมือนกันเลยนะ โอ้ นี่คือ preset นะครับ เท่าที่เห็นนะจะมีสายน้ำแข็งก็คือ Cryomancer นะครับ แล้วก็จะมี Elementalist นะครับ เห็นไหมสามธาตุรวมกัน ที่เหลือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอะไรบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็น Elementalist นะครับ ดูจากด้านล่างนะครับ อ่ะ มาดูดับสิบห้ากันบ้างครับ ดู S นะ โอ้ ค่อนข้างเท่เลยครับ ตัวละครนี้ก็จะมีขอบทองหนาเหมือนกันครับ สามชิ้นที่เหลือเป็นขอบทองธรรมดาเนาะ เหมือนเดิมเลย ทหารรับจ้างนะครับกับ fairy จะคล้ายๆกัน แต่ไม่ได้เหมือนกันทุกตัวนะ ดูการ mix skill ครับ โอ้ ผมจำรูป skill ไม่ได้เลยครับว่าของใส่ไหนบ้าง ที่แน่น่าจะมีของชิโนบินั่นแหละนะครับ กับ assassin หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ ค่อนข้างเท่เลยนะครับสำหรับการส่องอาชีพยอดนิยมนะครับในเซิร์ฟ Japan นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเปิดอะ meta มันไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนนะ เพราะว่าอะไรอาจจะเป็น patch ที่เก่ากว่านั่นเองครับ เพราะว่า patch Japan หรือว่า patch เกาหลีอะมันไปค่อนข้างไกลแล้วนึกออกไหมมันจะไม่เป็นตามนี้แน่นอนอะผมค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะว่า patch เราน่าจะตามหลังนะครับประมาณนี้ แต่ก็ดูว่าเป็นแนวทางได้ครับ ยังไม่ต้องไปรีบตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะต้องเล่นตามเซิร์ฟ Japan หรือว่าเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์สอนอาชีพยอดนิยมนะครับ Arena ในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวอาชีพนะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปเจาะลึกนะครับ ในแต่ละคลาสสายอาชีพนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า